ครับสะพานพระปกเกล้า
这桥的回音好大呀！
นะครับตอนนี้ผู้คน หยิบมือถือกันมาถ่ายรูปแบบ รัวๆเลยทุกคนไอคอนสยามนะครับผมเย่ สวัสดีครับผมตอนนี้ศูนย์อยู่ที่ท่าเรือท่าช้างนะครับผมคลิปนี้พาทุกคนมาล่องเรืออีกครั้งหนึ่งอีกแล้วนะครับผมวันนี้วัน วันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์หกแปดนะครับ พาทุกคนมาล่องเรือต้นเดือน กุมภาพันธ์นั่นเองครับผม นะครับผมข้างหน้าก็จะเป็น นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติครับผมเป็นฝรั่งแล้วก็คนจีนนะครับ ก็มาขึ้นเรืออยู่ท่าเรือท่าช้างนะครับผมเต็มเลยครับ นี่ครับ เป็นเรือธงฟ้านะครับผมนะ มูลค่าตั๋วนะครับสี่สิบบาท ต่อเที่ยวนะครับผม สุดยอดสุดยอด สุดยอดจริงๆครับผมการท่องเที่ยวของประเทศไทย นะครับนี่คือภาพบรรยากาศข้างในเรือนะครับผม ก็จะเป็นเรือแบบติดแอร์นะครับ ตอนนี้ยังขึ้นไปข้างบนไม่ได้ครับผมเพราะว่าข้างบนคนเต็มนะครับ นี่ครับ ก็ถือโอกาสพาทุกคนมาชมภาพบรรยากาศข้างล่างนะครับผม คนเต็มครับ เดี๋ยวข้างบนแบบแบบโล่งๆเดี๋ยวก็ขึ้นไปครับผม ครับเต็มเลยครับ นี่ครับนักท่องเที่ยวเยอะมากครับผม นี่ครับจุดนี้คือท่าเรือราชินีครับ ข้างล่างคือเต็มแล้วนะครับผมปล่อยให้ขึ้นมาข้างบนนิดนึงนะครับ นี่ครับ สุดจัดครับผม นี่ครับผม เพิ่งขึ้นได้มาเพิ่ง วันนี้สุดๆครับผมนะนักท่องเที่ยวแบบ ต้องพูดได้ว่าล้นเรือเลยก็ว่าได้ครับผมนะ สุดๆเลยนะครับ สุดยอดครับผมการท่องเที่ยวประเทศไทย สุดๆ
位置是肯定没有了。
เป็นไงน่ากลัวไหม คนเยอะนะ คนมันเยอะเกินไปเหรอ
คนเยอะมาก คนเยอะแบบ
เยอะสุดๆนะเนาะ
คือ จนน่ากลัวทุกคน
ส่วนมากนักท่องเที่ยวเนาะเยอะมากเลยนักท่องเที่ยวแบบ
เออนักท่องเที่ยวเยอะมากอ่ะ จนหัวเรือแบบ เชิดเลยอ่ะทุกคน
ข้างล่างคนเต็มแล้ว
ข้างล่างนี่คือคนเต็มมากๆเลยอ่ะ
ครับผม นี่ครับ ดูเอาครับผม การท่องเที่ยวล่าสุดครับ วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกแปดครับผม อ่า ส่วนว่าให้ดีนะต้อง แบบ เต็มแล้วต้องแบบ นั้นอย่างเดียวนะครับผมนะหยุดรับ
ตรุษจีนนึกว่านักท่องเที่ยวจะกลับบ้านที่ไหนได้เยอะกว่าเดิมอีก
โอ้ร้องกันใหญ่เลย ครับสะพานพระปกเกล้า
这桥的回音好大呀！
วันนี้ต้องบอกเลยว่าคนเยอะมากๆครับผม ช่วงต้นปีนี่คนเยอะเนาะ อ่ะนะครับ โอ้
วันนี้คือวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะทุกคน คนแน่นตั้งแต่ต้นปีอะคิดดู เยอะมากอ่ะ ข้างล่างอ่ะ แทบจะไม่กล้ายืนนะทุกคน อัดกันมาก อัดกว่าข้างบนอีก เขาในนี้มันอะไรนะ
ได้
ทำไมสีมันขาวๆอย่างงี้วะ
ดูเหมือน มันยกนะเนี่ย หัวมันยก หัวยกนิดหนึ่งครับผมคนเยอะเกิน
หัวเรือยกเชิดขึ้นเลยอะ
ดูลำนู้น นักท่องเที่ยวไม่เยอะนะนนนน ส่วนมากคนจะนั่งจากท่าพระอาทิตย์ไปไอคอนสยามจะเยอะจะเยอะสุด
ก็เห็นได้ชัดเจนนะครับ แม้ว่าสถานการณ์จะมีฝุ่นแบบครึ้มๆอยู่ แต่คนก็แบบยังมาใช้บริการเยอะมากๆนะครับสำหรับเรือ เอ่อท่องเที่ยวนะครับ ตั๋ว สี่สิบ บาทโคตรคุ้มเลยทุกคนบอกเลย ผมเชื่อว่านักท่องเที่ยวหลายๆคนเนี่ยก็ อ่าซื้อตั๋วในราคานี้นะเขาก็รู้อยู่แล้วว่ามันจะเป็นเรือแบบอ่านั่งอยู่บนดาดฟ้าแบบนี้เนาะซึ่งคนไหนที่ได้ได้ตั๋วแล้วก็เดินเข้าไปข้างในเนี่ยผมว่าน่าจะจ่อยๆพอสมควรนะ
ใจใจว่า
<laughs> ขนาดผมตอนแรกผมขึ้นไปอ้าวได้อยู่ข้างล่างอะแล้วไม่เห็นวิวอะไรเลยอะก็คือนั่งแบบทึบเลยอะจบเลย
คือเขากันไว้ก่อนไง
เออก็คือพี่เขากันไว้แบบ
เขาเขาเขากันไว้ก่อน
ให้คนเขาแบบ อ่าเข้าไปอยู่ในห้องด้านล่างกันนะครับส่วนใหญ่ใครก็อยากจะขึ้นมาดูวิวข้างบนกันอะเนาะ
ใช่ อันนี้คนดูพระอาทิตย์ครับผม ครับ พระอาทิตย์กำลังตกครับมองเห็นนิดนึง ยังสวยเลยล่ะ วิวอย่างสวยนะทุกคนดูครับผม ก็อาจจะเห็นหมอกๆอะไรเงี้ยนะครับผมเป็นฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้าครับไม่เยอะเท่าไหร่ครับผมแต่ว่าก็มีผล มีผลแน่นอนครับผมนะถ้าไม่ใส่แมสถ้าคนไหนที่แบบ ภูมิคุ้มกันต่ำนะทุกคน นะครับ แต่ดูนักท่องเที่ยวเขาไม่ใส่แมสกันเนาะนักท่องเที่ยว
อะฮะ
เขาไม่สนฝุ่น
แต่ ทุกคนสังเกตไหม ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวจะไม่ค่อยใส่แมสกันอะ
ถ้าเป็นคนไทยอ่ะใส่แมส
<chuckles> แต่ถ้าเป็นคนไทยอะเขาจะใส่แมสเนาะ
ใช่
หรือว่านักท่องเที่ยวลืมไปว่าฝุ่น กับหมอกอันไหน <chuckles> แยกไม่ออกหรือยังไง <chuckles>
ถ้าคนไทยสังเกตไล่ชัดๆเลยคือใส่แมส
อา โหดูทุกคนดูหัวเรือนะ ปกติอะมันจะอยู่แบบต่ำๆอ่ะเนี่ยมัน มันสูงมากๆเลยหัวเรือแบบ เชิดขึ้นอ่ะเหมือนเรือไอ้นี่เลยอ่ะ เหมือนเหมือนเรือแข่งอะนะ ค่าฝุ่นเท่าไหร่ไม่รู้เลยนะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เรือลำนี้สวย
เรือไม้
啊？
โอ้โหดูทุกคน ดูหัวเรือจ้ะทุกคน คือแบบเชิดขึ้นนะครับผม คนเยอะคนเยอะเกินนะ ส่วนมากเขาก็จะเอ่อลงอยู่ที่ท่าเรือไอคอนสยาม นะครับผม ทำไมหัวเรือเป็นอย่างนั้น วันนี้สูงนะหัวเรือน่ะ
ผิดปกติมากเลยนะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ ตึกนี้มันเป็นสายอะไรอ่ะมันโยงมา
สายยันสัญญา
ว่าไป โอ้โห
คือต้องบอกเลยว่าเรือลำนี้ถล่มทลายมาก <laughs> คนเยอะมากทุกคนหัวเชิดเลย
ไม่ไม่ดู ดูแล้วก็เสียวๆเหมือนกันนะเนี่ย
ก็ยืนอยู่ในเรือเนี่ยรู้สึกว่าเสียวเหมือนกันนะทุกคนเพราะว่าตั้งแต่นั่งเรือมาเนี่ยไม่เคยเห็นลำไหนที่มันเชิดขนาดนี้เลยอะ นึกกลัวเหมือนกัน ณตอนนี้นักท่องเที่ยวไม่สนใจว่าจะเป็นฝุ่นหรือ จะเป็นอะไรดีนะครับ น่าจะเข้าใจว่าเป็นฝุ่น เอ้ย น่าจะเข้าใจว่าเป็นหมอก <laughs> แต่ลืมไปว่าตอนนี้สี่โมง
เออ
เอาใครไม่ใส่แมสก็ไปหากันอยู่ที่โรงพยาบาล
นะครับตอนนี้ผู้คน หยิบมือถือกันมาถ่ายรูปแบบ รัวๆเลยทุกคนไอคอนสยามนะครับผมเยอะ
ช่วงนี้วะ โอเคครับทุกคนนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับ การล่องเรือวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ปีหกแปดแล้วก็เป็นภาพบรรยากาศที่หัวเรือเต็มเลยนะทุกคน นะคนเยอะมากๆไม่ฉีด นะครับ ไม่กลัวนะตอนนี้
มา เราลงนี้ดีกว่าทุกคนนะไอคอนสยามนี่แหละนะครับผมตอนนี้ผู้คนก็น่าจะลงเกือบเกือบจะหมดนะ เพราะว่าเขาจะมาเที่ยวไอคอนสยามกันบางบางท่านก็อาจจะแบบมาลงที่ท่าเรือไอคอนสยามเพื่อที่จะนั่งเรือแบบเรือดินเนอร์เนี่ยคนนะเรือ cruise โอเคครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ